ชาไปวาดเนี่ยวิดูวาดเนี่ย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาตามติดชีวิตนัชชาแบบไม่มีมือถือกันค่ะ
ตอนนี้นะคะ
ทำไมไม่มีมือถือคะ
นัชชาโทรศัพท์ได้พังลงไปแล้วนะคะ ก็เลย
ที่เมื่อก่อนไปแย่รู้ใช่ไหม
ใช่ ก็เลยไม่มีมือถือมา3 วันแล้วใช่ไหม
4 วัน
4 วันแล้วเก่งมากตบมือให้น้องหน่อย สามารถมีชีวิตอยู่รอดได้นะคะ โดยไม่ต้องดูคลิปก็ได้
ฮะอะไรอะไร
อะไรอะไรเป็นไร เป็นอะไรอ่ะ
ฟันเป็นอะไรอ้าปากอ้าปาก
เจ็บฟันก็เมื่อกี้อ่ะเขางับไอ้กระดานเนี่ย
นายเจ็บฟัน
กระดานชนวนเขาเนี่ย
เอางับทำไมอ่ะ
อย่า เอาไปวาดรูปเร็ว
คือเนี่ยเขาซื้อมาจากเซเว่นเอง
ไดโนเสาร์
วันแรกที่ซื้อมาเอาสติกเกอร์ที่ซื้อมาเนี่ยนะ
อย่าเหลว
เป็นโรบคาโพลิสใช่ไหมน้องพิมเนี่ย
ค่ะ
ติดทั่วตัวเลยอ่ะแต่วันนั้นแม่ถ่ายแล้วเขาไม่ให้ถ่ายอ่ะเขาไม่ยอมให้ถ่าย
หนูก็ติดออกแล้ว
เอาออกแล้วแล้วเอาไปไหนแล้วอ่ะเอามานั่งตรงนี้มาเล่าให้พี่พิมฟังสิลูก
ไอ้มาเล่าหน่อยนี้มาเล่าหน่อยสิคะนัชชา
แล้วพอไม่มีโทรศัพท์ทำอะไรบ้างคะนัชชาหากแคมุนเล่าให้ทำอะไรบ้างวันวัน
ถ้าวันแรกนี่เดินตามแม่เดินตามแม่เป็นเป็ดเลยคือแบบว่าแม่ไปไหนก็เดินตามเดินตามเดินตามใช่ไหม
แค่หนูจะเป็นแต่หัวขาด
เป็นเป็ดหัวขาด
ฮะ
เออ
คืออะไรคะ
<laughs> พี่พิมเข้าใจไหม
อืม
เป็นหัวขาดคืออะไรลูก
เป็นหัวขาด
ที่หนูดูในคลิป
เอาอีกละ
เอาอยู่แล้ว
ที่ดูในคลิป
เป็นหัวขาด
ช่องไหนเนี่ยเป็นหัวขาดฮะ
ที่หนูพิมพ์เองหนูเอา
พิมพ์เองเป็ด
เราพิมพ์เอง
อันนั้น แบบนี้ไงจับไว้แล้วมันเป็นสีน้ำตาลหนูโกงลงมา
อ๋อเกี่ยวแปลสิคะ
คืออะไร
ไม่เข้าใจค่ะ
อ๋อนี่ป่ะหมายถึงว่ารูปเป็ดหัวขาดเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ไปดูในคลิปไหมเหรอ
อ๋อ เอ๊ะไม่รู้ไม่
ที่มัน
อะไร
เข้าใจ
เป็นในคลิปหัวขาด
ของเขาอะคะ
ไอพี่พิมพ์วาดรูปให้หนูทายว่ารูปอะไรเอาไหมเอาผัดกัน
ค่ะ จะเอารูปหัวขาด
เอารูปหัวขาดอย่าเลยเอารูปสวยๆดีกว่า
ให้พี่พิมพ์วาดรูปให้หนูทาย
เอารูปหัวขาดเอารูปเป็นหัวขาด
เมื่อกี้พี่พิมพ์ ระบายสีอนิเมะใน iPad เขาอะนะ
อืม
นัชชาบอกว่านี่ไอรอนแมน
เมื่อก่อนเขาดูนานเท่าไหร่ครับวันหนึ่ง
อุ้ยเมื่อก่อนน่ะชอบดูเท่าไหร่ดูทั้งวันเลยนะ
ดูทั้งวันเลยค่ะ
พอหยิบออกจากมือเขาเขาจะ
เออเมื่อก่อนลงแดงเลยถ้าพี่สานะแบบบอกหยุดแล้วไปเอาออกจากมือนะนี่ลงแดงร้องลงร้องเลยอะใช่ป่ะฮะ ถูกไหม ใช่ไหมลูกแต่เนี่ยไม่อยู่ไม่มีมือถือ3 วันแล้วก็มีชีวิตสิวันนี้วันที่4แล้วมีชี
แต่เขาก็เล่นของเล่นนะ
อย่าลอก
อ่ะ นี่รูปอะไรรูปอะไรคะนะจ๊ะ
รูปหนู
เฮ้ย
นกเออเก่งมากอ่ะตานัชชาบ้างนัชชาวาดให้พี่พิมพ์ทายบ้าง
รู้ด้วยจริงจริงจริง ตอนนี้ชาเดี๋ยวนัชชาลองวาดสิหาวาดดู
อ่ะวาดให้พี่พิมพ์ทายบ้าง
พี่พิมพ์ลบทำไม
เขาถนัดซ้าย
ลบทำไม
เด็กถนัดซ้าย
อ้าวเออถนัดซ้าย
เด็กขนาดใช้หรอกหรือ
อ่ะหนูมองด้วย
จะมีอะไร special นะคนที่ถนัดซ้ายเนี่ยนัชชา
ใช่
special มากๆนะ
แต่ว่าเด็กไม่ธรรมดา
พี่สาวบอกว่าก็คือที่เล่นนะก็จะเอาปากกา มาเขียนกระดาษหนังสือพิมพ์วาดรูปใช่ไหม แล้วก็รื้อของในห้องรื้อเสื้อผ้าแล้วใครเก็บแม่มา <laughs> แม่หนูใช่ไหม
แม่หนูไม่เก็บของที่ผ้าเลย
แม่หนูไม่เก็บแล้วใครเก็บอะลูก
หนูไม่อยากเก็บหนูอยากเล่นของเล่นต่อ
แล้วก็รื้อของเล่นเทกระจายแล้วก็เล่นนู่นเล่นนี่เขาไม่ได้รื้อมาเล่นรื้อมาลกพี่สาบอกรื้อมาให้มันลกๆเสร็จแล้วก็ไปรื้ออย่างอื่นต่อ
ไม่ใช่หนูลืมมาเล่นหนูอยากให้พ่อยิ้มให้หนูยิ้มไม่ได้
อ๋อเขาบอกเขารื้อมาเล่นแม่ปักปั๊มหนู <laughs> คือมาที่นี่ก็เล่นนะไปเอาแบบเมื่อวานเอาอะไรนะเลโก้ยักษ์ใช่ไหมมาต่อแล้วก็บอกว่าต่อเป็นคอนโดอะไรอย่างเงี้ย
นี่ลูกใคร ลูกใครลูกใคร
หมา
มาไม่ใช่ลูกพี่พิมพ์
เหมือนไหม
เหมือน
เหมือนเหรอ
เหมือนเห็นไหม
เหมือนเหรอ
หยุด
เก่งมากเก่งมาก
ถ้าให้มันเหมือนต้องเป็นแบบนี้ค่ะ
อะไรเนาะ
แค่เติมเสื้อเข้าไปก็เหมือนแล้วค่ะ
ป่าเอ้ย
อนัชชาวาดรูป
นัชชาทำไมเสื้อหนูเปียกขนาดเนี้ย
วาดรูปให้ดูดีกว่าไป
น้ำลายหรือเปล่า
เชื่อมันไม่ได้เปียกนี่ มันแบบว่านิ่มนี่เห็นไหมมันไม่เปียก
อืม
มันไม่ได้หนาม
เออ
แล้วก็ต้องมีโบ
เออ อืม
บอกเหรอคะ
เนี่ยค่ะถึงจะเหมือน
นี่รูปใคร
ลูกพิมพ์
เออ
เอ้ยหายไปแล้วตลกออก
อาหารไปแล้ว อนัชชาวาดบ้าง ก็ดีแล้วนัชชาไม่ต้องเล่นมือถือ
ใช่
เล่นของเล่นเอา
ดีไหมนะชาไม่ต้องเอามือถือแล้วนะ
จ้าหรือเปล่า
ไม่ต้องเอาไปซ่อนโอเคไหม
เดี๋ยวไม่ก้มขนาดเนี้ย
นะชา
พอเขาเลิกได้นะเขาก็ เอาโทรศัพท์สักพักหนึ่งเราก็ทำไม่สนใจเขาก็เงียบ
นัชชาไม่ก้มเยอะขนาดเนี้ย
ดีแล้ว
มันใกล้ไป
นะชาเอาหัวขึ้นมา
เอาหัวขึ้นเร็ว
เอาหัวขึ้นหน่อยลูก
นี่นอกจากตาสั้นแล้วจะตาเอียงนี่น้องพี่สาวต้องทำมาตรการเพราะว่าดูดิยิ่งว่ายิ่งยุนี่ไม่ใช่หรอกเขาพูดรู้ป่ะก็เลยยุ ก็เลยทำยิ่งทำ
ทำหรือเปล่า
เพราะว่าพักเนี้ยเขาเวลามองอ่ะเขาจะมองเอียงๆอ่ะไหนพี่วิมทำให้ดูดินะจ๊ะเขา
จะมียาวยาวเรียกว่า รู้มีตาสอง
ไม่ใช่เขาไม่ได้เอียงอย่างนั้นเขาเอียงแบบตะแคงอ่ะ อย่างเงี้ยสมมุติว่า
พี่พิมไม่มี เริ่มมีไข่
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเขาจะ
เริ่มมี เริ่มมีไข่
เออ
ฉะนั้นเนี่ยก็เลยกลัวเขาตาเอียงตาสั้น
ยังมีไข่
แต่ก็ไม่เป็นตลอดนี่
ต้องมีกิฟด้วยกิฟ
เขาทำเป็นบางทีไม่แน่ใจว่าเป็นปัญหาสายตาหรือเป็นเหมือนกับลักษณะแอบฟังหรืออะไรอ่ะใคร
เล่นเหรอ
มีไข่
ฟังอะไรก็จะหันมาเหล่
แบบ
อะไรอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย
ก็เลยแบบไม่แน่ใจแต่ว่าเราก็กันไว้ก่อนเราไม่ให้เลยยึดมือถือไว้ก่อนอย่า
นี่ใคร นี่ใคร
นี่พี่พิมพ์ไง
เพิ่งให้ดูเขาซึ่งไม่มีจอไม่มีมือถือก็อยู่รอดได้นะอยู่รอดได้ด้วยดีแม่อาจจะเหนื่อยขึ้นหน่อยแค่นั้นเอง
อย่าว่างรู้มาหลี เฮ้ย
พี่พิมทำเสร็จละคืออะไรคำถามนี้อะไร
บอกแล้
อันนี้รูปอะไรนะรูปอะไรนะ
ว น่าจะเป็นประชาประตูนะมัน
ประตู
คือประตูประชา
ดูภาษา
ประตูประชา
นัชชารู้ไหมรูปอะไร
ประตูปราสาทอ๋อเฮ้ยจินตนาการล้ำเลิศ
ใช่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 
หนูรู้ทางค่ะ
กระต่าย กระต่ายกระต่าย
เออไม่มีหู
โอ้มีหูสองหูเขาเก่งนะคะ
ไง
อ๋อไม่ใช่ กลับข้างกลับข้าง
แดงหน่อย ก่อน
กลับข้างโอเครูปอะไร
ยังไม่ได้
จำไม่ได้
ไม่รู้
เออเก่ง
ไม่เก่งนะเนี่ย
เก่งมาก นี่เอาสติ๊กเกอร์มาแปะที่บ้านน้องอุ๋ยแล้วเนี่ยฮะแกะเลยแกะเลย แกะเลยค่ะ
ติดปากดีกว่า
ฮะปิดปากดีกว่า แม่กระดาษสีเหลืองนี่คืออะไรคะหนูอยากรู้ ปิดปากเอ้า แล้วหนูจะพูดได้ไงอ่ะ เออปิดไปปิดไป
แล้วหนูจะพูดได้อารมณ์
กระดาษสีเหลืองคืออะไรหนูอยากรู้ฮะขอดูหน่อย
มันคืออะไร
มันคืออะไรคะ
แปะไอ้
อ๋อที่แปะสติ๊กเกอร์มา
สติกเกอร์มาแถมมากับอันนี้ไงเขาเอามาแปะเลย
หนูแกะมาแล้วไปแปะลงสมุดลูกมันจะมีสมุดให้แปะโอเคไหม อืม
ใส่ตัวไปเมื่อวาน
อืม มันจะแปะเต็มปากเลย นัชชา ไอ้กระดาษสีเหลืองนี่เขาชอบมากเลยคุณแม่ดูสิ
ใช่
มันเป็นกระดาษที่รองสติ๊กเกอร์มา
ใช่เขาก็จะชอบเล่นอะไรที่มัน
แล้วเขาจินตนาการว่ามันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเราไม่รู้อะ ฮะ
ต้องถามน้อย
นี่ไงนัชชา
แม่มาด้วยแม่มาด้วย อุ้ยตายละ
นี่ไงนัชชา
เนี่ยแบบนี้เอาไหม เนี่ย
ลองกดดูก่อนลองกดดูก่อน
กดดูก่อนชอบเปล่า ชอบไหมยังไม่ได้ลองเลยเอาจิ้มก่อนถ้าซื้อมาแล้วไม่เล่นทำไง
ลองดูจิ้ม สองมือ
เอานิ้วโป้งก่อนนิ้วโป้งก่อน
นิ้วโป้ง
ไม่ใช่หนูต้องกดให้ลงไปอย่างนี้เลยพอมาข้างนี้หนูก็กดอย่างนี้
นิ้วโป้ง
อย่างเงี้ยอ่ะกดจี้ชอบไหม
ชอบไหม
เอาสีอะไรเอาสีอะไรคะ
กด
เอาสีม่วง
เอาสีม่วงเหมือนกันแล้วเอารูปไหนมีดอกไม้หัวใจ
หนูจะเอาดอกไม้
เอาดอกไม้ดอกไม้สีม่วงเหรอมีสีชมพูด้วยนะสีแดงสีเหลืองอะไรก็มีเอาสีอะไร
เอาสีม่วง
ดอกไม้สีม่วงหนึ่งอันนะเดี๋ยวประกอบสั่งให้อ่ะ
อาจจะประกวางซื้อให้ แล้วเราไม่ต้องดูมือถือแล้วนะ
นี่ ยูนิคอร์นก็มีนะ
นะ
ยูนิคอร์นก็มี
จะเอายูนิคอร์น
เอาตกลงเอายูนิคอร์นสีอะไร
ม่วง
แบบนี้เป๊ะเลยเหรอ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวซื้อให้นะ